มากันลืมเลยครับลุง
เอ้ยเอามาอะไรอ่ะ
อ๋อโอ้ยเหี้ยสองตัวนี้มาด้วยไอ้เหี้ย
ว่าครับ อะไรครับ
ควักโชว์เลยเหรอจุก
เฮ้ยเฮ้ยจุกเอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่ติดพิษอ่ะ
มันกินหมัดเลขสี่
แต่กล่องนี้ดีเนาะกล่องเนี่ยคือกล่องเนี้ยคุ้มจริงเขาเอามาลงเนี่ย กล่องนี้คุ้มมากเลยอ่ะผมชอบ
อีเจ๊ พี่มีกี่พอยอะ
ระวังเนี่ย
ลองก่อนได้ยัง
ได้ใส่ฟันอยู่ได้แล้ว เลขอะไร เจ๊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  เจ๊
ได้ครับ
บ๊อบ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  บ๊อบ มีสาวมาจีบอีกไหมเนี่ยมึงเนี่ย
แม่ครับ
ไว้พูดใหม่ไว้พูดใหม่
ใครมาจีบอ่ะ
ไว้พูดใหม่ เขาไปสิงอยู่เทรนนิ่งนะไอคนเนี้ย
ไม่มีครับ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวนี้หล่อแล้วนี่หล่อแล้วมีคนมาจีบป้าบ๊อบมึงว่าไงวะหล่อจัด
โอ้หล่อดิพี่ไปเล่นเทรนนิ่งกับสาวอย่างเงี้ย แล้วพอสาวทิ้งก็มานั่งซึม
ไม่มีครับแต่เขาบอกผมไปแล้วอ่ะ
เอาดี
หลุมเมื่อไหร่อะเบส
น่าจะคือเรากลับมาไหมเนี่ยน่าจะต้องไปรอดูตั้งแต่25เพราะมันโดน
ความลับเก่งอีเนี่ย
เลย
ไม่มีนะครับแต่เขาไม่มีไวริสแฟมนะ
ต้องคุยกัน
30ลูกจบอะ
เลข
ไป30แล้วแบบบางร้านมันโดนไงต้องไปดักรอตั้งแต่25
477พี่ เอ้ยขอบคุณครับพี่
ไอ้เป๊ปไปยังไงเป๊ป
ตั้งไปถึงแล้วครับกำลังมาครับ
รอ
จุกมา
กระจายกันดูนะร้านอะ
ข้าวโพดเมียทำให้ทำไมกูรู้สึกเหม็นเหม็นกลิ่นไหม้วะไอ้เหี้ย
สุภาพ วัดน้องชาย
เอาละครับลุง
สุภาพ
ไอชิโร่
มากันลืมเลยครับลุง
เอ้ยเอามาอะไรอ่ะ
อ๋อ โอ้ยเหี้ยสองตัวนี้มาด้วยไอ้เหี้ย
ว่าครับ อะไรครับ
ควักโชว์เลยเหรอจุก
เฮ้ยเฮ้ยจุกเอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่ติดพิษอ่ะ
มันกินหมัดเลข448ครับลุง448ครับ
เศษไปเบมันเลทเท่าไหร่มา
ไอ้จุกบวกอะไร
ลุงขอบคุณครับ
บวก3ลงเลข2บวกยังไม่อ้อน
สวยจุก
สี่ตีเหลือครับลุง
เมื่อกี้มันต่อยตายมันจุกต่อยอ้อนตาย
ตายเลย
ตายโคตรเบาเลยสนับมึงอ่ะ
ใกล้ตาไหม
อุ้ย
มันมากับมึงได้ไง
อะไรพี่เจมส์
คุณมาด้วยกัน
ลงอันนี้ผมแบบว่าผมแบบขอหน้าด้านเลยได้ไหม ผมขออีกกล่องนึงผมขึ้น
ขอจะกี่เมตรอะไร
เลท30เอาหมดเลย41เมตร
ถ้าผมได้อีกกล่องนึงผมได้บวก4เลย
อะไรนะพี่เจมส์
เอากันแตกไปขาย
ของต้าเพชรฟ้าของต้า
คุณพูดขนาดนั้นแล้ว
ได้ไหมลุงผมขอหน้าด้านขอเลย
พูดตรงๆแล้ว
จริงๆเลย
มันไม่ได้อ้อมค้อมแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังติดรถมาด้วยแต่นี่ขอตรงๆเลย
ใช่ป่ะบวกสี่มันกี่ใบ
ขายงานร้านวะ
50
ถูกกี่โมงอ่ะ
ผมนะพี่ต้องไปรอตั้งแต่25
พี่เวทอยู่ไหน
ไม่มันต้องใช้ใบเบไม่ใช่หรอไอ้โจก
ไวเบ
ไวเบเดี๋ยวผมไปหาเองลงแต่ว่าพวกแร่สีแร่สี
ไวเบขาดตลาดมาเด้งไป60,000แล้วนะ
โอ้โหจุกมึงสุดนี่ว่ะ
นั่งมาด้วยกันลืมเลยลุง
มาเหมือนรู้งานเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์ แลกไม่ให้หมดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย กูเอง กูเดือด โอ้ยจะขาดเดียวไอ้เหี้ย ก็เหรอเนี่ย
กูได้แค่กล่องเดียวอ่ะ กูก็ดีใจแล้วกล่องเดียวอ่ะ
200 กู
เอามาเหนือผมเหลืออะไร
กูมีอย่างนี้ไอ้จก กูให้มึงได้กล่องหนึ่ง
ครับ
แต่กูขอ200ได้ไหม
200 บาทนะ
200ใบใช่ป่าวะกูขาด
คืออะไร200 บาทคืออะไรลุง
แป๊บนึงกูขาดมึงมาดูเดี๋ย คือตอนเนี้ยกูอ่ะมีกูอ่ะมี point อยู่1,000เว้ย
ครับ
แต่มันขาดอีก200อ่ะอันนี้คือ200อะไรอ่ะ
200แต้ม
อ๋อ200แต้ม
200แต้มเท่ากับเท่าไหร่
2,000 บาท
ใช่
เติม 2,000 มึงไม่ได้กล่องแน่นอนไอ้จุกยังไงก็ไม่ได้ 2,000 ยังไงก็ไม่ได้
เอาตังค์ไหนให้นี่ 2,000 เนี่ย เอาตังค์ไหนให้อ่ะ ตัวเองยังไม่เติมเลยจะไปเติมให้ลุง
ตอนนี้มีอยู่3กล่องอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดตื่นเลย
เอาจุกไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากได้หมวกห้าไม่ใช่เหรอ
ก็ระบบ5มันจะมีผลอะไรขนาดนั้นวะ
ผมก็ต่อยผมก็แสดงเมืองหลักให้ลุงดูแล้วไงว่าใครถือสนับอันดับหนึ่งของเสาหลักเอเค
แต่ไม้มึงเป็นเสาหลักเหมือนกันนะเพื่อน
โอ้ไม่เอาแล้วไม้คนเล่นเยอะไม่เอาเดี๋ยวเล่นตัวสนับดีกว่าแม่งมีแต่คนมึนๆตัวสนับอ่ะ
มัดยังยืดอ่ะ กูเห็นยังบ่อยเลยมัดยังยืด
ไอ้เอาดูเป็นไหม
เดิมไอ้เหี้ยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ที่รู้จักกันจนถึงวันนี้ รวม3 ปีมันก็ไม่
ไอ้เต๋ เต๋
ลง
ถ้าไอ้จุกใช้สนับจะมีประโยชน์ปะ ไอ้จุกไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดนะ
ตัวปัญหาเลยดีกว่าใช้คำนี้ครับลุง
ทำไมอ่ะ
ตัวปัญหาวงไฟ
ไอ้จุกมึงได้ยินไหม
ไม่ยินเหรอ
ปัญหาฝั่งใคร
ฝั่ง
ปัญหาฝั่งเรา
เอางี้ว่าลุงถามไอ้เวสดีกว่า ลุงถามไอ้เวสดีกว่า
ลุง
คือตอนเนี้ยไอ้เหี้ยจุกอะมาเอากล่องกูไปกล่องนึงละ แล้วมันบอกจะขอกูอีกกล่องนึง แล้วมันบอกว่าผมจะใช้สนับมึงว่าไงวะน้องมึงตอบให้กูชื่นใจเลย
ถ้าเขาเล่นสนับ อย่างเดียวแต่ว่าเลิกเล่นไม้ด้วยก็โอเคครับ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
เล่นแค่สนับอะลุง
งั้นมึงเอาไม้ไปเก็บตู้ไอ้จก
ได้ผมเล่นสนับอย่างเดียวอยู่แล้ว ไม้ผมพอละเหนื่อยแล้วไม้
อยู่ไหนเนี่ย
เล่น
เลขอะไร
อยู่กะลาอาตีพี่
440ครับลุง
โอ้โหไอ้จูบเต็มบทเลยนี่หว่า
เฮ้ย
เต็มบบเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจเราเพื่อนมึงรีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ยกูเปิดแล้วไปกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วไปเร็ว
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
สองกล่องครึ่งพี่
ครับผม
ตายของเบลว่ะ เฮ้ยมันได้กูไปหลายกล่องแล้วนะจุกอ่ะไอ้บ๊อบ
รออะไรพี่
3 กล่อง4 กล่องแล้ว
รู้อยู่แต่มันขอคนเก่งนะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันได้กูไป4 กล่องแล้วไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
น้ำแตกยังเหลือไหม10 ขวด
ไอ้เปิร์ด
ผมได้รวมๆไปทั้งหมดกี่กล่องอ่ะ
ครับลุง
ไอ้จุกมันขอกูไป4 กล่องแล้วอ่ะ
ออกครับโอ้
นี่เมื่อวานนี้ให้มึงอีกกล่องหนึ่งป่ะ
เมื่อวานลุงไม่ได้ให้ผมเลยสักกล่อง
ให้ไปไม่ใช่หรอนี่มึงไปแบ่งไอ้เซิร์กอ่ะ มึงเอาไปแบ่งไอ้เซิร์กไง
จุกเอาไปขึ้นอะไรเนี่ย
ไอ้เซิร์กไม่ให้ผม5 ที
จริงเหรอ
5 เมตรไอ้เซิร์กไม่ให้ผม5 ที5 เมตรอ่ะ
10
ลุงจุกจะไปขึ้นอะไรเนี่ย
10โอ้โห
เขาบอกคนละครึ่ง
สองครึ่งเลยเนี่ยอันนี้สองกล่องครึ่ง
ไม่ตอนไหนก็โอ้โหเลยโอ้เลยมีมาดูโอ้เลยเลย
อีกแล้วโอเลยอีกแล้ว
โอ้โห พี่จุกมึงยังไงเนี่ยเอาไปขึ้นอะไรเนี่ย
มาสดใสจริงๆคนนี้
มันสนับแล้วนะแล้วก็ทิ้งไม้อะ ของจุกเลยสนับ
มึงจะหา YBA ได้เหรอจุก
ยากพี่ตอนนี้มีแต่แก๊งเราที่ต้องการคนอื่นก็ต้องการ ขึ้นเอาจาก 35,000 ตอนนี้เรียกไป 60,000 เท่าตัว
ไหนไหนก็ไหนเราเล่นธนาคารไหนนี่
มันได้จาก quest อย่างเดียวพี่
วิบากก็ได้มาทิ้ง
บากเลย
ข้างล่าง
ใกล้ๆเออ
จูรัสเหรอ คือจูรัสผมยังไม่เห็นมันทำผลงานแหลมๆ
yes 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 yes
ต้องขึ้นปืนให้ได้ก่อนผมไม่อยากช่วย ถ้าช่วยอะผมอาจจะ ถ้าช่วยมันจะติดมันนิสัยไงเข้าใจไหมครับ ผมก็เลยแบบ ยังไม่อยากให้พวกเด็กใหม่อ่ะ
โอ้โหดูมันมีรอยยิ้มกันเลย
ผมอยากให้เด็กใหม่มันอยู่นานๆก่อนอ่ะ
รับซื้อไวเบรับซื้อไวเบ
คือที่ผมให้ปันเนี่ย ที่ผมให้ไปอ่ะ พวกนี้มันอยู่นานแล้วไง